แล้วก็เอาเป็นโค้ดมาโพสเลยนะครับ ไม่ใช่น้องมาเนียนะครับ มุกบอกสายมุกคนเดียวเลยพี่เอก ส่วนมากที่จะถ่ายนะครับส่วนมากจะเอาเก็บไปไว้ดูคนเดียวในห้องน้ำนะครับ อ่ะเจ๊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  เพลงนี้มอบเป็นพิเศษครับเสียบาวเสียชา เสียชีนะฮะ และคุณพี่เหลิมนะครับเหลิมมอเตอร์นะครับ